สวัสดีครับคุณผู้ชมกับผม Tar OldSailor นะครับวันนี้ผมก็จะมานะครับแนะนำครับวิธีการนะครับทำ Timelapse แบบว่ามัน High Definition หน่อยนะครับ ก็จะประมาณ 8K Timelapse นะครับ ซึ่งกล้องเราเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นไหนๆนะครับ คือเดี๋ยวจะ สาธิตวิธีถ่ายแล้วก็ตั้งค่ากล้องแล้วก็จะไปตัดต่อทำ Timelapse กันนะครับ ในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ครับก่อนอื่นเราก็ไปที่ location ที่เราต้องการจะถ่าย timelapse นะครับ ผมก็จะมาที่ เป็นที่แบบ เราถ่าย timelapse เวลาเราถ่ายแบบธรรมชาติ landscape ก็เน้นที่มันวันที่มีเมฆนะครับ แล้วก็แดดสวยๆสักหน่อยครับ มันจะได้แบบมี movement คือเราต้องพยายามหา movement นะครับใน ตัวภาพของเราเนี่ยพยายามให้มันมีเมฆหรือว่ามีสิ่งที่เคลื่อนไหวครับ เพราะว่าเวลาเราถ่ายเป็น timelapse เอาไว้ปุ๊บถ้ามันไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย มันจะไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูการตั้งค่ากล้องนะครับ ก็คือก่อนอื่นเราก็ต้องมีเจ้าตัวกล้อง ของเรานะครับ ที่ถ่ายภาพได้แล้วก็ขาตั้งนะครับ1ตัวเพื่อจะตั้งกล้องไว้ให้มันนิ่งนะครับ ไม่ให้มีการเกิดความสั่นไหวของภาพนะครับโอเคครับผมก็จะเซตค่ากล้องนะครับ ก็คือจะไปที่ interval timer นะครับ ของกล้องทุกรุ่นจะมีนะครับ interval timer นะครับคือของผมก็จะไปเซตค่านะครับ ให้เราสังเกตนะครับ เมฆว่า เจ้าตัวเมฆเนี่ย ในฉากของเราเนี่ยลมมันแรงไหมถ้าลมมันแรงเนี่ยให้เราตั้งแบบประมาณสัก คือถ้าเราสังเกตดีๆถ้าเมฆมันไหลเร็วมากเนี่ยให้มันถ่ายภาพทุก1วินาทีก็ได้หรือว่า2วินาที แต่ถ้าวันไหนลมมันนิ่งๆนะครับ ให้ตั้งแบบว่านานหน่อยเพราะว่ากว่าเมฆมันจะเคลื่อนเนี่ยเวลาเราถ่ายไปเร็วๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวครับมันต้องถ่ายมันต้องใช้หลายรูปมาก แต่พอถ้าเราเห็นว่าเมฆมันเคลื่อนเร็วๆเนี่ยเราใช้ไม่กี่รูปปุ๊บมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเราได้ ส่วนมากเนี่ยผมจะถ่ายไปสัก 200-300 รูปนะครับ ในกรณีวันนี้ครับที่ผมมาถ่ายเนี่ยเมฆมันค่อนข้างจะวิ่งไวนิดนึงนะครับ ผมก็จะถ่ายแบบสักตั้งไว้เป็น2วินะครับ ให้ถ่ายภาพทุก2วิประมาณ สัก250ภาพก็พอนะครับ ผมว่าน่าจะเพียงพอในการใช้นะครับ timelapse บางทีเนี่ยถ้าเราไปถ่ายที่สวยๆจริงๆเนี่ยเราสามารถนำพวกนี้ไปขายได้นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือแบบเราอัปโหลดไปในพวก Shutterstock หรืออะไรพวกนี้ครับเราก็จะมีโอกาสที่จะทำรายได้นะครับ แต่ก็คือเราต้องจัดองค์ประกอบดีๆสำหรับถ้าคนอยากจะขายนะครับ เป็นพวก timelapse โอเคครับของผมก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปทำ timelapse ในคอมพิวเตอร์กันต่อดีกว่าครับ
โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่กันใน Lightroom แล้วนะครับ ผมก็จะแต่งภาพนะครับ สรุปคือผมถ่ายมา 500 ภาพเลยนะครับ คือเผื่อไว้นะครับ เผื่อได้ใช้แบบเป็น Timelapse ยาวๆ นิดนึงนะครับ โอเคครับ ผมก็จะปรับภาพนะครับ ในแบบที่ ผมชอบนะครับ หรือทุกคนจะปรับภาพตามใจเราเลยนะครับ ว่าเราจะปรับแบบไหนนะครับ พอทุกคนปรับนะฮะ ปรับเรียบร้อยนะครับ จะ crop ไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ crop เป็น 16:9 ไปเลยนะครับ เราจัดการ ก็จะเอาแบบ ฟ้าเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า สิ่งเคลื่อนไหวตัวที่มันเคลื่อนไหวมันมีอย่างเดียวครับ คือท้องฟ้าครับ ผมก็จะ crop เป็นท้องฟ้าไปเลย ส่วนนี้ ถ้าใครจะลบก็ ลบไปเลยนะครับ ถ้ามีอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องการภายในภาพของเรานะครับ ถ้าอยากจะลบก็ลบไปเลยในภาพแรกที่เราแต่งนี้นะครับ แล้วก็เราจะซิงค์ข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไปที่ ทุกๆภาพได้นะครับ โอเคครับ สมมุติว่าผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาพนี้ผมพอใจแล้ว ผมก็จะ กดนะฮะ Ctrl A นะครับ หรือว่าเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วผมจะกดเนี่ยครับ Synchronize แล้วก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ที่เรา แต่งไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะติ๊กหมดเลยครับ หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้ว่า Check All ก็คือต้องการให้มันเหมือนกันทั้งหมด แล้วก็ Synchronize ครับ แล้วภาพทั้งหมดก็จะถูกแต่งเป็นภาพเดียวกันนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ Export ครับ Export นี่ให้เรามาติ๊ก Resize ออกนะครับ เผื่อบางคนจะ Resize เพราะว่าเราไปลงใน Facebook นะฮะ อันนี้เราไม่ต้อง Resize เลยนะครับ ผมจะเอา Watermark ออกเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ โอเคครับ แล้วเราจะ เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์นะครับ ที่เราต้องการจัดเก็บไว้นะครับผม อันนี้ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ต่างหากนะครับ Export แล้วเราก็ให้ Lightroom Export ไฟล์ของเราออกไปนะครับ ครับเมื่อเรา Export ภาพออกมาหมดแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Adobe Premiere Pro นะครับสำหรับคนที่ใช้ Adobe Premiere Pro ก็มาที่ไฟล์นะครับ New Sequence นี่ก็คือการที่เราจะสร้างนะครับ Sequence ว่าเราจะ ใช้เป็นเท่าไหร่นะครับ ให้มาที่ Setting ตรงนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อเริ่มแรกนะครับ ว่ามันสามารถทำได้ถึง 8K resolution นะครับ คือเราไปดูกันก่อนว่าไอ้8วิดีโอ 8K เนี่ย resolution มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มันอยู่ที่ 680 นะครับ คูณ 4320 นะครับ แล้ว ตัวภาพของเราเนี่ย เรามาดู detail ภาพของเราก่อนว่า ขนาดของมันเท่าไหร่ ขนาดของมันคือภาพถ้าเราไม่ย่อนะครับ ขนาดภาพของมันเต็มๆนะครับ 16/9 นะครับ ก็คือ 6240 คูณ 3510 นะครับ ซึ่งมันจะ ต่ำกว่าเจ้าตัว 8K เนี่ยประมาณ 1,000 พิกเซลนะครับ มันก็สามารถเป็น 7K ได้แล้ว แต่เราสามารถ upscale ขึ้นมาให้มันชัดขึ้นได้นะครับ โอเคครับ ในกรณีนี้เราจะไม่ทำ 8K นะครับ เพราะว่าไม่มีจอใครที่สามารถรับชมคุณภาพขนาด 8K ได้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะทำแค่แบบ 4K ก่อนก็ได้ครับ คือ 4K ก็ยังชัดแล้วนะครับ 3840 นะครับ 2160 นี่ก็คือขนาดของ 4K นะครับ ให้เราเลือก frame rate ที่เรา ใช้นะครับ ผมจะเลือกเป็น 23.976 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อ Timelapse ของเราไปครับ โอเคครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ นี่ครับ เราก็จะมีตัว Timelapse Timeline ของเรานะครับ Sequence ตรงนี้นะครับ ผมจะ double click เข้าไปที่ นี่ครับ ช่องว่างนะครับ ช่องโปรเจกต์ของเรา แล้วไปที่ไฟล์นะครับ ที่เราเก็บภาพเมื่อสักครู่ไว้ ให้เราคลิกไปที่ภาพแรกสุดนะครับ แล้วติ๊กตรง Image Sequence แล้วกด Open ครับ นี่ครับ เราจะได้ไฟล์ตรงนี้มา ก่อนอื่นนะครับ เห็นว่าภาพเราเล็กกว่า เพราะว่า ภาพเราที่ได้มามันขนาดใหญ่ครับ ให้เรามา scale เป็น frame size ก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ภาพประมาณนี้ คือมันจะคมมากนะครับ ถ้าเรามีจอทีวีแบบแสดงผลได้ถึง 4K 5K 6K เนี่ยครับ มันจะ ทำให้ Timelapse ของเราเนี่ย คมชัดมากนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากจะทำ 8K เลยก็ลองทำได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยเอาประมาณ 4K ก็โอเคแล้ว แต่ผมจะเสริมให้นะครับ มันจะมีลูกเล่นอย่างอื่นนะครับ ที่เราสามารถทำได้ คือให้เราไป search ตรงช่อง Effect นะครับ พิมพ์นะครับ transform นะครับ หรือว่า transform ครับ transform มันอยู่ในช่อง video effect distort แล้วก็ transform ครับ ให้เราลากมาโยนใส่คลิปที่เราวางเมื่อสักครู่นี้เลยครับ และให้มาตรงคำว่า scale นะครับ คลิกรูปนาฬิกาลงตรงนี้ครับไปหนึ่งที แล้วเราจะ สเกลขึ้นสักเป็น110ก็ได้ครับ กดไปเลย101 110 แล้วก็เลื่อนมานิดนึงให้กด reset นะครับ ทีนี้มันจะแสดงผลแบบ ซูมค่อยๆซูมออกนะครับวิดีโอของเรา มันจะค่อยๆซูมออก โอเคครับในกรณีที่ หากใครคิดว่ามันช้าไปนะครับให้กดตัว R ที่แป้นพิมพ์ของเรานะครับหรือว่าให้มาตัวนี้นะครับด้านซ้ายมือเมนูให้ลากเข้ามาเลยนะครับ โอเคผมจะลากเข้ามาปุ๊บแล้วผมจะ ต้อง render ก่อนนะครับเพราะว่าภาพมันละเอียดสูงมากครับถ้าเราไม่ render บางทีเราอาจจะไม่สามารถเล่นวิดีโอ playback กลับมาได้นะครับผม ก็จะ render ก่อนนะครับ พอ render เสร็จแล้ววิดีโอผมก็จะได้ประมาณนี้ครับ